กลับมาที่รายการขยายข่าวในช่วงนี้นะครับเรามาพูดคุยกับนักวิจัยไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศให้ทั่วโลกนั้นได้รู้จักนะครับวันนี้ขอต้อนรับประธานบริษัทดีท็อก์ประเทศไทยจำกัดและบริษัทแชมป์ัพแชมป์อินโนเวชันจำกัดดรนัทสพลภูวิจิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีขอบคุณนะครับที่ให้เกี่ยวกัการขยายข่าวและขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งอาจารย์มารายการของผมนี่ครั้งที่สามแล้วครั้งที่สามถูกต้องไหมฮะแต่ละครั้งกลับมานี่คือสร้างชื่อเสียงกลับมาครั้งนี้ย นวัตกรรม Euro Invent 2017ในงานก็มีทั่วโลกนะครับส่งผลงานเข้าประกวดรวมแล้วประมาณ800ผลงานนะครับที่ส่งเข้าประกวดครับเราก็เป็นหนึ่งในงานประกวดครั้งนี้ครับครับรางวัลที่อาจารย์ได้กลับมาครั้งนี้มียู่รางวัลใช่ไหมใช่ครับมีอะไรบ้างก็คือรางวัลรางวัลของงานประจําหลักเลยนะครับก็คือ เป็นเป็นรางวัลเหรียญทองนะครับของของงานครั้งนี้นะครับนี่เป็นของประเทศโรมาเนียต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ยังได้รางวัลนะครับจากก็คือนี่เป็นงานของแคนาดานะครับก็ให้ผลงานเลาด้วยใช่ครับให้ได้ได้ได้หนึ่งเหรียญครับใช่ครับครับผมครับนี่ของแคนา สำหรับการคิดค้นนะงานวิจัยครับผมวิจัยนะครับเช่นแล้วก็ไต้หวันนะครับไต้หวันก็ให้เราอีกหนึ่งรางวัลเหรียญทองนะครับในในงานเดียวกันนี้อ๋อเงิเนเ็นเช่นด้วยใช่ครับให้ด้วยให้ไต้หวันให้ด้วยครับนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเรายังได้ผลงานจากประเทศแคนาดาไม่ใช่ครับนี่แคนาดาอันนี้จะเป็นจะเป็นประเทศนี่ครับเป็นเป็นเป็นประเทศเในยุโรปชื่อประเทศ โปแลนด์โปแลนด์โปแลนด์ใช่ครับของโปแลนด์เยอะจาไม่ได้เป็นของโปแลนด์ครับเข้ามามอบให้เราหนึ่งรางวัลสเปเชียลวันเป็นกันใช่ครับเป็นชื่อชื่อเชีวรางวัลของอันเดียวกันครับนเดียวกันครับผมครับผมโอ้โหถึงสี่รางวัลครับผมนี่คืออันล่าสุดนะครับครับผมเป็นความภาคภูมิใจครับอันนี้ต่างชาเขาต้องรู้จักอาจารย์เลยรู้จักครับโดยเฉพาะในในวดวนของนักนักไปไปครั้งนี้ต่างกับตอนไปมอสโกครับ ไปมอสโกนี่คือนะกรรมการที่มาสอบถามผมเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลยเพราะเราคุยกันเนี่ยเขาเขาาก็จะงงและสงสัยแต่พอมาครั้งนี้เขาจะรู้ละเพราะมันคืออะไรไมเซลคือยังไงที่มันออกเป็นต่างๆนานาแล้วก็จะมาคุยเชิงลึกนะครับว่ากลไกมันเข้าไปร่างกายจะเข้าไปยังไงต่อกฎเกณฑ์ในการตัดสินในครั้งนี้อาจารย์นะน่าสนใจนิดนึ่ครับอาจารย์เล่านิดหนึ่งครับว่าคือการตัดสินของของในยุโรปเนี่ยนะครับคือหนึ่งเขาเน้นว่าหนึ่งถ้าเป็นผิดพันในแนวสมุนี่ยต้องมีความเป็นธรรมชาติสองต้องเป็นออร์แกนิก <c oughs> คือต้องเป็นจะไม่มีการปนเปื้อนของเทมีแล้วก็แล้ว่อนที่สามเป็นผิดพันที่ต้องมีการจดลิขสิทธิ์หรือพาเท์นแล้วมันมันจะได้มีความว่าเป็นอินโนเวชั่นนะครับแล้วแล้วอันที่สี่เนี่ยที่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 เขเน้นก็คือว่าผิดพันธ์นี้ต้องมีการทําเป็นผิดพันธ์ที่วางขายในตลาดได้แล้วจริงอ๋อต้องขายแล้วได้ด้วยคือถ้าเป็นผิดพันธ์ที่เรามีใจเฉยเฉยขึ้นที่หน้าแวงัวิทย์ขึ้นที่เนี่ยตัวตัวต่างเขาในใจความสําคัญคะแนนนี้จะตกไปทันทีเลย คือเขาต้องการให้เห็นเหมือนไม่ได้ใช้จริงไม่ได้ใช้จริงเหมือนวิจัยอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นหิ่งไว้อย่างนั้นใช่ครับซึ่งตัวนี้เขาจะไม่ให้ความน้ำหนักเลยแล,แล้วพอของเราเราบอกว่าเนี่ยปิดพันุ์ก็เราเนี่ยเราวางขายในตลาดเราได้การยอมรับแพร่หลายไปแล้วทั่วโลกนะครับแล้วก็ต่างเนี้ยเขาเคตแย่น้ำหนักแล้วเขาเขา,เขาจะขอยืนยันด้วยการมาดูเว็บไซต์ของเราแล้วก็ตรวจสอบก็เราผ่านทางทุกวันนี้เครือข่ายมันตรวจสอบกันได้ ครับแล้วอาจารย์ก็ขายจริงอยู่แล้วขายจริงเยอะครับใช่ขหยมีหลายตัวด้วยนะฮะเยอะครับค,ค,คือคือคือสินค้าก็เราในวันนี้นะครับเราในกลุ่มก็เรียกว่า NCD นั่นคอมมูนิเคเบิลดีซิสนะครับเป็นเป็นโรคเป็นโรคที่ไม่ได้มาจากการติดต่อโรคโรคและโลกของออวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะเราต้องพูดได้ว่ามีมีคนประมาณ70ล้านคนครับเราเราเข้าสู่ยุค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 คนผู้สูงวัยแล้วมีถึงประมาณเกือบร่วมยีบร์เซ็ของประเทศสิบกว่าสิบกว่าล้านคนตรงนี้คุณทินซึ่งคนเหล่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ที่ที่รับ เสียเงินกับการรักษาแล้วก็คนกลุ่มนี้ไม่สามารถออทํางานในชีวิตปกติแต่แต,แต่แล้วเราต้องคิดดูว่าหนึ่งทำงานไม่ได้น้งไม่นําซ้ําต้องมาเสียเงินดูแลเขาอีกอแต่วันนี้เรามีสมุนไพรของไทยเนี่ย<ะ>ซึ่งรักษากลุ่มโรคเหล่านี้ได้เรียบร้อยแล้วโอ โอ้โหนี่ก็ครอบคุมครอบคุมหมดแล้วครับผู้สูงอายุเกือบเกือบคือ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 ในในในหลายปีที่ผ่านมานะครับทางบริษัทเรานะครับร่วมกับดอรยูจิเอซุเะนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ตอนที่ผมเรียนปริญญาเอกนะครับทุกวันนี้ท่านท่านท่านก็ยังอยู่ช่วยงานผมอยู่นะครับน่ารักมากนะครับเรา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 ทุ่มเทกับงานวิจัยตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางเราก็มีการปรับปรุงห้องแลบของเรานะครับจนห้องแลบเราวันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานมีเครื่องมือระดับสูงใช้งานอยู่แล้วครับโอ้โหดีมากเลยนะอาจารย์ฟังนี้คุณ น่าชื่นใจนะครับสาหรับดรนัชพลที่ไปสร้างชื่อเสียงใบประเทศไทยนะครับเราหวังว่าคงจะต่อยอดได้ไปเรื่อยๆสําหรับปัญหาโรคลิสีดวงนะครับเป็นปัญหาที่คนไทยเราเป็นกันเยอะตัวผมเองเนี่ยฮะได้รับคําปรึกษานะได้รับการคนมาขอคําปรึกษาในเรื่องของโรคลิสีดวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะและสุดใหญ่เป็นโรคที่คนไทยเราจะไม่ค่อยคุยกันนะครับสําหรับปัญหาโรคลิสีดวงเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรามีการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยร่วม3ปีมาแล้ว โดยที่เราทั้งและมีการต้องไปค้นคว้าจากข้อมูลในในในฐานข้อมูลของนักวิจัยแล้วก็เราก็ยังมีการไปดูของตำราแพทย์แผนไทยที่หมอเมืองเราทั้งหลายได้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 ศึกษาและล้วแล้วแล้วแล้วปรุงยากันมานะครับจนสุดท้ายเราได้เลือกสมุนไพรที่สามารถมาทําเป็นอาหารเสริมแล้วก็ตอบโจทย์ของฤาสีดวงจากนั้นเราได้ทําตัวนี้นะฮะมาทดสอบในหมู่คนข้างตัวแล้วคนกล้เคียงกัน จนกระทั่งมันตอบโจทย์ได้ผลค่อนข้างดีมากนะครับเราจึงนำสมุนไพรตัวนี้มาทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าลิจิผมเองก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับที่สินค้าลิจินั้นได้รับการตอบรับนะครับจากผู้ใช้ค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ทราบม,มาว่าหลังจากที่การใช้แล้วก็ได้รับคําชมจากผู้ที่ที่เป็นโรคลิสีดวงจริงๆมาเล่าให้ฟังว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับสินค้าตัวนี้ อย่างดีมากครับขอบคุณครับ